อายุ ห้าสิบ บวก กินน้อยยังอ้วน ถ้ายิ่งกินเยอะยิ่งอ้วนเนี่ยเลย เพราะฉะนั้นมื้อเย็นเราต้องทานอะไรดี ไปฟังกันค่ะ ต้องบอกว่าในผู้หญิงวัย ห้าสิบ บวกเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นวัยที่ฮอร์โมนเราเริ่มหมดไปแล้ว เป็นผู้หญิงที่เข้าสู่วัยทองนั่นเองนะคะ ซึ่งวัยนี้ระบบเผาผลาญเนี่ยจะไม่ดีเหมือนเมื่อก่อน เรียกว่ากินน้อยก็ยังอ้วน แต่ถ้าคุณกินเยอะไปกินบุฟเฟ่ต์กินของหวานเค้กเบเกอรี่ ผลไม้ของหวานนิดหน่อย น้ำตาลไขมันมาหมด แถมรู้สึกตัวบวมอ้วนน้ำหนักไม่ลงอีกด้วยนะคะ วันนี้หมอเลยจะมาพูดว่าแล้วอาหารอะไรล่ะคะที่เราควรจะทานในวัย ห้าสิบ บวกสำหรับมื้อเย็นไปฟังกันค่ะ อันแรกเลยค่ะ คือทานโปรตีนนั่นเอง เพราะหลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าฉันน่ะจะลดน้ำหนัก ฉันจะคุมอาหาร ฉันอยากจะผอมลงสุขภาพดี ฉันฉันกินสลัดกินผักกินยำกินส้มตำ แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว คำตอบคือตืดๆไม่พอนะคะ ถ้าเราสุขภาพดีน้ำหนักลง สิ่งที่เราต้องทำที่สุดก็คือต้องกินโปรตีนค่ะ โปรตีนแนะนำเลยนะคะว่าควรจะทานเป็นมื้อเย็นมื้อหลักเลย เพราะในโปรตีนเองเนี่ยจะช่วยในการสร้างเป็นฮอร์โมนเพศหญิงได้ ถ้าฮอร์โมนเพศหญิงของเราดี เอสโตรเจนของเราเยอะ ช่วยในการดึงไขมันนะคะ ในการไปใช้งานได้ด้วย น้ำหนักเราก็จะลดลง ไขมันลดลงก็จะผอมลงได้ และตัวโปรตีนเองไปสร้างเป็นตัวฮอร์โมนเอสโตรเจน ช่วยในการสร้างมวลกล้ามเนื้ออีกด้วยนะคะ แต่คนส่วนใหญ่แล้วที่เป็นผู้หญิงวัย ห้าสิบ บวก เรามัวแต่ไปกินผักกินสลัด กินยำอย่างเดียวที่ไม่มีโปรตีนไม่มีเนื้อสัตว์เลย อันนี้ผิดทางนะคะ เพราะในมื้อเย็นเราควรทานอะไร ควรทานเนื้อสัตว์ค่ะ อาจจะเป็นปลา เป็นไก่จะดีที่สุดเลย ถ้าไม่ไหวจริงๆ ไม่ชอบทานเนื้อสัตว์ก็ทานเป็นกลุ่ม shake ก็ได้ อย่างเนี้ยหมอก็ทาน shake เหมือนกัน เนี่ยอันนี้ก็ง่าย อันนี้ก็เป็น plant-based อันนึงนะคะ ที่เรียกว่าถ้าบางทีเรารู้สึกว่าไม่มีเวลาในมื้อเย็นทานอะไรดี เพื่อเราจะไม่อ้วน ก็กิน plant-based ไปเลยก็ได้ แต่บางคนบอกว่าไม่ได้ฉันอยากกินกินเคี้ยวกินเนื้อสัตว์ล่ะคะคุณหมอ ก็กินไก่กินปลาได้ ถ้าไม่ชอบอันนี้ก็คือเนื้อหมูได้ แต่ว่าไม่ติดมันนะคะ ส่วนเนื้อวัวไม่ค่อยอยากให้ทาน อาจจะทานอย่างมากก็เดือนละหนึ่งครั้งได้ แต่ไม่ใช่แบบโหอยากทานเนื้อวัวตลอดนี่ไม่แนะนำ เพราะเนื้อวัวเป็นไขมันสูง แล้วก็โปรตีนก็ไม่ได้เยอะอีกด้วยนะคะ อันดับหนึ่งก็คือปลาไก่ อันนี้โอเค ถ้าไม่ชอบกลุ่มนี้ก็ไปทำเป็น plant-based ไปเลยนะคะ ง่ายที่สุดเลย ส่วนกลุ่มที่สองที่แนะนำก็คือนอกจากตัวเนื้อสัตว์แล้วก็คือตัว อ่ะตัวโปรตีนแล้วก็คือตัวผักนั่นเองที่ควรจะทานนะคะ ส่วนอันที่สามที่ไม่แนะนำเลยคือแป้ง แป้งสำคัญมาก บางคนบอกว่า เออ ฉันไม่กินข้าวนะคุณหมอ แต่ไปกินผัก จะไปกินอะไร ไปกินเผือก กินมันญี่ปุ่น กินฟักทอง กินข้าวโพด กินกล้วย อันนั้นแหละค่ะ คือเมนูต้องห้ามสำหรับผู้หญิงวัย ห้าสิบ บวกที่ต้องการลดน้ำหนัก ต้องการสุขภาพดี เพราะถ้าเกิดว่าเราเติมพวกนี้เข้าไปมันคือแป้งเป็นคาร์โบไฮเดรต แป้งก็เปลี่ยนเป็นไขมัน เปลี่ยนเป็นน้ำตาล สุดท้ายน้ำหนักเราก็ไม่ลงค่ะ ก็ยังอ้วนต่อไป แล้วผู้หญิงวัย ห้าสิบ บวก เราต้องเข้าใจก่อนนะคะว่า ห้าสิบ บวกเนี่ย ฮอร์โมนเขาเริ่มลดลงไปแล้ว ฮอร์โมนเพศหญิงคือฮอร์โมนเอสโตรเจนค่ะ จะเริ่มลดลงตั้งแต่อายุ สามสิบห้า พอ สี่สิบ ก็ลดลงไปอีก พออายุ ห้าสิบ ปุ๊บลดลงแทบจะหายไปหมดเลย เรียกว่าฮอร์โมนเอสโตรเจน คนปกติถ้าเราตรวจเลือดอะค่ะ ฮอร์โมนเอสโตรเจนจะมีประมาณอย่างน้อย ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย แต่คนที่อ้วนง่ายบอกเลยค่ะ ถ้าคุณไม่เคยตรวจเลือดแนะนำว่าต้องรีบตรวจเลือดกันแล้วนะคะ ฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ย บางคนที่อ้วนง่ายหมอตรวจมาเป็นประจำอะ บางคนเหลือห้า บางคนเหลือสิบ แต่เราต้องมีกัน ห้าสิบ ค่ะ และนั่นคือเหตุผลว่าไม่กินก็อ้วน ถ้ากินเยอะยิ่งอ้วน กินน้อยก็ยังอ้วนก็ไม่แปลกใจ ไม่ใช่เพราะว่าเราทำอะไรผิด แต่เป็นเพราะฮอร์โมนเราพังนั่นเอง ถ้าเราอยากซ่อมตรงจุดก็ต้องตรวจเลือดกันก่อน เพื่อให้ดูว่าฮอร์โมนตัวไหนมันพัง เพราะฮอร์โมนผู้หญิงทั้งหมด เก้า ตัวด้วยกันค่ะ ว่าจะเป็นฮอร์โมนเอสโตรเจน ฮอร์โมนโปรเจสเตอโรน growth hormone ฮอร์โมนไทรอยด์ ฮอร์โมนต่อมหมวกไต ฮอร์โมนความเครียด ฮอร์โมนหลับลึก ฮอร์โมนอารมณ์ดี ทั้งหมดนี้ต้องรู้หมดเลยว่าฮอร์โมนอยู่ตรงไหน ถ้าสุดท้ายเราไม่เคยตรวจเราไม่รู้ แล้วกินอาหารไม่ถูกก็ยิ่งอ้วนไปกันใหญ่ อันนี้หมอก็เลยบอกว่าแชร์สรุปสั้นๆสองอย่าง คือหนึ่งกินโปรตีนให้ถึง สองก็คืออย่ากินแป้งหลังบ่ายสามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกข้าวเส้น ฟักทองข้าวโพดกล้วยเผือกมันตัดไปก่อนเลย ถ้าเป็นหลังบ่ายสามเนี่ยไม่ให้กินแล้ว เพราะฉะนั้นมื้อเย็นห้ามกินแป้งเด็ดขาด งั้นกินอะไรบ้างคะคุณหมอก็กินซุกี้หมู ปลาไก่ได้หมด แล้วก็ผักจบ แต่ไม่เอาข้าวไม่เอาวุ้นเส้น ไม่เอากล้วย ไม่เอาฟักทองข้าวโพดเผือกมัน ถ้าอยากกินสิ่งเหล่านั้นให้ไปกินในมื้อเช้ากับมื้อกลางวันได้ แต่มื้อหลังบ่ายสามหรือมื้อเย็นเราไม่ทานแล้วนะคะ ผู้หญิงวัยห้าสิบบวก ถ้าเราทานเราก็ยิ่งแบบรู้สึกตัวบวมหน้าบวมอ้วนขึ้น น้ำหนักก็จะไม่ลง เพราะฮอร์โมนเราต่ำอยู่แล้ว แต่ถ้าเราอยากซ่อมทั้งหมดทำทุกอย่างเลยไม่ดีขึ้น ก็แนะนำว่าให้ตรวจเลือดกันดีกว่าค่ะ เพราะการตรวจเลือดทำให้เราทราบว่าฮอร์โมนเราอยู่ตรงไหน จะได้ซ่อมอย่างถูกทางตรงจุดกันนะคะ ใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยคอมเมนต์มาข้างล่างนิดนึง หรือถ้าใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการกินอาหาร ในมื้อเย็นว่าควรจะกินอะไรบ้างที่หมอบอกเนาะ ก็คือเนื้อสัตว์ ไก่ปลาหมูได้หมด สองคือกินผัก สามคืออย่ากินแป้งหลังบ่ายสาม ทำได้สามข้อนี้คือจบแล้ว ยังไงก็น้ำหนักลง ไขมันลงแน่นอน แต่เกิดทำแล้วไม่ดีขึ้น ก็ต้องไปตรวจเลือดแล้วค่ะ เพื่อหาต้นเหตุว่าจริงๆแล้วฮอร์โมนจะอยู่ตรงไหน เพราะคนทำทุกอย่างแล้วแต่น้ำหนักไม่ลง ฮอร์โมน ไม่รู้เป็นยังไง ก็ต้องตรวจฮอร์โมนกันนะคะ และโปรตีนที่สำคัญเนี่ยหมอเสริมนิดนึงว่าต้องทานให้ถึงด้วย เพราะบางคนบอกฉันทานแล้วแต่ทานแบบหมูสองชิ้น ปลาหนึ่งชิ้นไม่พอนะคะ โปรตีนที่เราต้องทานเนี่ยต้องทานเท่ากับน้ำหนักตัว เช่นหมอหนักห้าสิบ หมอต้องทานโปรตีนน้อยห้าสิบกรัมขั้นต่ำ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากให้ไขมันเราลงเร็ว ฮอร์โมนเราดีก็ต้องทานอย่างน้อย หนึ่งจุดสอง เท่าของน้ำหนักตัว เช่นตอนนี้หมอก็ต้องทานโปรตีนประมาณวันละเจ็ดสิบกรัมต่อวันเนี่ย อย่างหนึ่งแก้วเชคอันเนี้ยค่ะ เท่ากับโปรตีนประมาณ ยี่สิบเจ็ด กรัมแล้ว เมื่อเช้าหมอก็กินไปแล้ว กลางวันแล้วก็เย็นครบเลยนะคะ สุดท้ายนี้ถ้าใครเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ช่วยคอมเมนต์กลับมาข้างล่างหน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอได้ทำวิดีโอให้ความรู้อีกกลับไปค่ะ และฝากเพื่อนๆช่วยกันแชร์ความรู้นี้ให้กับเพื่อนหลายคนที่อยู่ในวัย ห้าสิบ บวก หรือกำลังจะเข้าวัย ห้าสิบ และไม่รู้ว่าตอนเย็นต้องกินอะไรกัน จะได้เตรียมตัวดูแลร่างกายให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ไม่ป่วยกันอีกด้วยนะคะ จะเป็นผู้หญิงวัย ห้าสิบ บวกที่ดูสุขภาพดี ดูอ่อนเยาว์ ไม่ป่วยไม่ติดเตียงไม่มีความเสี่ยงสโตรกหรือโรคเรื้อรังกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ